สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการทำใบปรับยอดสินค้าในระบบสต็อกนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะคะ ค่ะ กดเข้าไปแล้วจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนหาคำว่าสต็อกและใบปรับยอดค่ะ นี่นะคะสต็อกใบปรับยอดอยู่ตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วจะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ในส่วนของวันที่จะเป็นวันที่ที่เราอ้างอิงเลยนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วให้สังเกตตรงที่เป็นลูกศรชี้ลงนะคะ คือลูกศรอัปโหลดค่ะ ถ้าเรากดเข้าไป จะขึ้นสินค้าที่เราต้องการที่จะปรับยอดนะคะ ค่ะ นี่คือสินค้าทั้งหมดของเรา ถ้าเราไม่ต้องการที่จะปรับยอดตัวไหน ให้เรากดลบไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะปรับยอดทั้งหมด แล้วเราดันเผลอลบนะคะ ให้เรากดที่ลูกศรชี้ลงเหมือนเดิมค่ะ จะขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนของเราเราจะปรับยอดทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดติ๊กถูกเพื่อเป็นการบันทึกได้เลยค่ะ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ